สวัสดีนักเรียนชั้นม.2 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ Kru Ornrudee ในเรื่องการสร้างคำในภาษาไทยค่ะ การสร้างคำใหม่ในภาษาไทยสามารถทำได้ดังนี้นะคะ คือการซ้ำคำหรือที่เราเรียกว่าคำซ้ำ คำซ้ำก็คือคำที่มีไม้ยมก หรือคำที่มีการเปลี่ยนแปลงสระคำหลัง เมื่อซ้ำคำแล้ว ความหมายเปลี่ยนไปจากเดิมค่ะ อันที่สองคือการซ้อนคำหรือที่เราเรียกว่าคำซ้อน คือการนำคำที่มีความหมายเหมือนกัน ใกล้เคียงกัน และต่างกัน มารวมกันแล้วเกิดคำใหม่ ทั้งที่มีความหมายใหม่ แล้วก็คำที่มีความหมายคงเดิม อย่างสุดท้ายคือคำประสม หรือการประสมคำ ก็คือการนำคำอย่างน้อยสองคำมารวมกัน แล้วเกิดความหมายใหม่ค่ะ คำซ้ำคือคำที่สร้างมาจากคำมูล โดยการนำคำคำเดียวกันมากล่าวซ้ำ มีความหมายเปลี่ยนแปลงไป อาจเน้นหนักขึ้น เบาลง หรืออาจเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ลักษณะของคำซ้ำมีลักษณะสำคัญดังนี้ค่ะ ข้อ 1 เป็นคำชนิดใดหรือทำหน้าที่ใดก็ได้ เช่น คำนาม สรรพนาม กริยา หรือวิเศษณ์ เป็นต้น ข้อ 2 การนำคำคำหนึ่งมาซ้ำกันสองครั้ง โดยใส่ไม้ยมกเข้าไป เช่น เด็กๆ เล็กๆ เล่นๆ ข้อ 3 นำคำซ้อนมาแยกซ้ำกัน เช่นคำว่า ลูบคลำ เป็น ลูบๆ คลำๆ เปรอะเปื้อน เป็น เปรอะๆ เปื้อนๆ นุ่มนิ่ม เป็น นุ่มๆ นิ่มๆ อดอยาก เป็น อดๆ อยากๆ ข้อ 4 นำคำซ้ำมาประสมกัน เช่น งูๆ ปลาๆ ไปๆ มาๆ ชั่วๆ ดีๆ ลมๆ แล้งๆ ข้อ 5 นำคำซ้ำมาเปลี่ยนวรรณยุกต์ เพื่อเน้นความหมาย เปลี่ยนเฉพาะเสียงนะคะ เช่น ดีดี คำนี้เน้นตรงคำว่าดี แปลว่าดีมากค่ะ เบื่อเบื่อ คำนี้เน้นตรงคำว่าเบื่อ แปลว่าเบื่อมากค่ะ ดีใจ ดีใจ คำนี้เน้นคำว่าดีใจ แปลว่าดีใจมากๆ ซึ่งคำซ้ำที่เปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์นี้มักใช้กับภาษาพูดเท่านั้นนะคะ ภาษาเขียนเราจะใช้เป็น ดีมาก เบื่อมาก ดีใจมาก เป็นต้นค่ะ ข้อ 6 บอกพหูพจน์ คำเดิมอาจจะเป็นคำเอกพจน์ หรือเป็นพหูพจน์อยู่แล้ว แต่ทำให้มันกลายเป็นพหูพจน์อย่างเดียวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เขาเล่นกับเพื่อน เป็นเอกพจน์ หรือพหูพจน์ก็ได้ค่ะ เขาเล่นกับเพื่อนๆ ก็เปลี่ยนเป็นพหูพจน์นะคะ แปลว่าเพื่อนมีจำนวนมากขึ้น พี่อยู่ในห้อง พี่คนนี้อาจจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ก็ได้ พี่ๆอยู่ในห้อง พี่ๆในที่นี้หมายถึงพี่มีจำนวนมากขึ้น จึงเป็นพหูพจน์ค่ะ เด็กกำลังเล่นฟุตบอล ประโยคนี้อาจจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ก็ได้ แต่เด็กๆกำลังเล่นฟุตบอล เป็นพหูพจน์เท่านั้น แสดงจำนวนว่ามีเด็กมากขึ้นค่ะ ความหมายของคำซ้ำ การซ้ำคำทำให้เกิดความหมายแตกต่างไปจากเดิม ดังนี้นะคะ ข้อ 1 บอกความหมายที่เน้นหนัก คำวิเศษบางคำเมื่อเป็นคำซ้ำมีความหมายเน้นหนักกว่าเดิม โดยมาเปลี่ยนเสียงคำแรกเป็นเสียงตรี เช่น สวยสวยเป็นสวยสวย ดีดีเป็นดีดี ใหญ่ใหญ่เป็นใหญ่ใหญ่ แดงแดงเป็นแดงแดง เค็มเค็มเป็นเค็มเค็ม ข้อ 2 มีการบอกความหมายที่ไม่เน้นหนัก คำวิเศษบางคำเมื่อเป็นคำซ้ำ ความหมายคลายการเน้นหนักกว่าเดิม หรือไม่จงใจ คำซ้ำประเภทนี้ไม่มีการเปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์ของคำแรก เช่นคำว่า ใกล้ ถ้าใกล้ พยางค์เดียวนี้มีความหมายว่าใกล้จริงๆ แต่ถ้าใส่ไม้ยมกลงไปกลายเป็นคำซ้ำ คือคำว่า ใกล้ๆ ความหมายนี้คือใกล้แบบไม่เจาะจง หรืออาจจะไม่ใกล้มาก เช่น บ้านฉันอยู่ใกล้ๆกับร้านค้า คำว่าสวย พยางค์เดียวนี้หมายถึงสวยจริงๆค่ะ แต่สวยๆที่เติมไม้ยมกลงไปเป็นคำซ้ำ หมายถึงไม่สวยแบบเจาะจง คือสวยโดยทั่วไป เช่น ดอกไม้ที่แปลงนี้มีแต่ดอกสวยๆค่ะ คำว่าดี พยางค์เดียวนี้หมายถึงดีจริงๆ แต่ดีๆหมายถึงไม่ดีสักทีเดียว หมายถึงมีดีบ้างและไม่ดีบ้าง คำว่าใหญ่หมายถึงใหญ่จริงๆ แต่ถ้าบอกว่าใหญ่ๆ คือมีขนาดใหญ่ที่ไม่แน่นอนค่ะ อยู่ให้เขาเห็นหน้า คืออยู่จริงๆ แต่อยู่ๆ หมายความว่า อยู่โดยไม่จงใจ เช่น อยู่ๆ เขาก็เปลี่ยนไป หมายความว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ความหมายของคำซ้ำข้อที่ 3 คำซ้ำที่มีความหมายบอกคำสั่ง คำวิเศษที่เป็นคำซ้ำเมื่อประกอบกริยาจะเน้นความและบอกคำสั่ง เช่น อยู่เงียบ คำนี้เป็นวลี แต่ถ้าใส่ไม้ยมกลงไปเป็นคำซ้ำ อ่านว่าอยู่เงียบเงียบ จะเป็นประโยคคำสั่งนะคะ พูดดัง เป็นวลี แต่เมื่อใส่ไม้ยมกลงไปเป็นคำซ้ำ อ่านว่าพูดดังๆ ก็เป็นประโยคคำสั่งค่ะ ทำดี เป็นวลี ทำดีๆ เป็นประโยคคำสั่งค่ะ เดินเบา เป็นวลี เดินเบาๆ เป็นประโยคคำสั่ง ออกห่าง เป็นวลี ออกห่างๆ เป็นประโยคคำสั่งค่ะ ความหมายข้อที่ 4 เมื่อสร้างคำซ้ำขึ้นมาแล้ว มีการเปลี่ยนความหมายใหม่ คำซ้ำบางคำเปลี่ยนความหมายใหม่ โดยไม่มีเค้าของความหมายเดิมเลย เช่น กล้วยกล้วย แปลว่าง่าย น้องๆ หมายถึงเกือบ ใกล้ หรือคล้าย หมูหมู แปลว่าง่าย ไล่ไล่ แปลว่าใกล้เคียง พื้นพื้น แปลว่าธรรมดา พลางพลาง คือช่วงระหว่างเวลาที่ยังไม่พร้อมหรือยังไม่ถึงกำหนด ไปไป แปลว่านานไป ไปไปมามา แปลว่าในที่สุด งูงูปลาปลา แปลว่ารู้เพียงเล็กๆน้อยๆ ดีๆชั่วๆ แปลว่าอย่างไรก็ตามค่ะ ความหมายของคำซ้ำข้อที่ 5 มีการแยกคำซ้อนมาเป็นคำซ้ำ คำซ้ำบางคำเกิดจากการแยกคำซ้อนมาเป็นคำซ้ำกัน เช่น จืดชืด เป็นจืดจืดชืดชืด พี่น้อง เป็นพี่พี่น้องน้อง จริงจัง เป็นจริงจริงจังจัง หมายเหตุ คำที่ออกเสียงซ้ำกันบางคำไม่ใช่คำซ้ำ เพราะไม่ได้เกิดคำขึ้นใหม่ และความหมายก็ไม่เปลี่ยนไป ในกรณีเช่นนี้ จะใช้ไม้ยมกแทนไม่ได้เลย เช่น เขาเอาแต่เล่น เล่นจนอิ่มไม่กินข้าวกินปลา เล่นเล่นไม่ใช่คำซ้ำ เขาเอาแต่ซน ซนตลอดวัน ซนซนไม่ใช่คำซ้ำ เขาเอาแต่เล่นเล่นซนซนไปวันวัน เล่นเล่นซนซนเป็นคำซ้ำ เราควรเก็บของไว้เป็นที่ที่ ที่ที่ เป็นคำซ้ำ เขาออกกำลังกายทุกวัน วันละครึ่งชั่วโมง วันวันไม่ใช่คำซ้ำ เขาออกกำลังกายเป็นวันวัน วันวันเป็นคำซ้ำ คำบางคำเป็นคำซ้ำได้อย่างเดียว เช่น โทงโทง ยองยอง หยิมหยิม หยกหยก เหนาะเหนาะ คำมูลบางคำมีเสียงพยางค์ซ้ำกัน แต่ก็ไม่ใช่คำซ้ำ เช่น จะจะ ชะชะ ชิชิ นานา ใยใย